ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบางต้องการความอบอุ่นกำลังใจและคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบทั้งโอและชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่นิสัยดัดจริต และไม่ใช่จุดอ่อนที่ต้องกำจัดไปจากชีวิต ตรงกันข้าม ทุกคนควรมีความอ่อนโยนต่อคนใกล้ชิดและผู้อื่น อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยน เพราะความอ่อนโยนเป็นยาวิเศษที่บำบัดรักษาเยียวยาใจ ฟื้นฟูชีวิตคนได้อย่างอัศจรรย์ กรุณาอย่าฟูมฟักสะสมความก้าวร้าว เพราะความก้าวร้าวคืออาวุธที่ทำร้ายคนอื่นและตัวเอง อาจารย์ขอมอบความอ่อนโยนให้กับทุกคน เปรียบดังสายน้ำลำธารเล็กๆ เย็นฉ่ำชุ่มชื่นใจ ค่อยๆ เอื่อยไหลลัดเลาะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ในตอนนี้ถ้าชีวิตคุณไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆ ก็คงมองข้ามและไม่เห็นค่าลำธารสายนี้ แต่หากวันหนึ่งชีวิตคุณเผชิญความเลวร้าย ไม่มีใครเข้าใจคุณและไม่เหลือใคร ขอให้นึกถึงลำธารน้อยๆสายนี้ เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชมในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ราศีพิจิก สบายดีไหมคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม สำหรับราศีพิจิกที่เพิ่งชมคลิปวิดีโอเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้ใจน้อยๆของราศีพิจิก คนเก่งของอาจารย์เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต ไม่ต้องหนี รวบรวมพลังกาย พลังใจให้เข้มแข็ง แล้วหันหน้าเผชิญกับปัญหาด้วยสติ บอกตัวเองว่าเราก็คน มีสองมือสองขาและสมองเท่าคนอื่น เราจะข้ามปัญหาไปให้ได้ อาจารย์เป็นห่วงและคิดถึงลูกศิษย์ราศีพิจิกเสมอนะคะ อาจารย์ไม่เคยลืมราศีพิจิกผู้ที่มาปรึกษาส่วนตัว ขอให้คุณรู้ไว้เสมอว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ก็ตาม อาจารย์ส่งใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ส่วนไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนตุลาคมของราศีพิจิกได้แก่ Nine of Pentacles, Six of Swords, Eight of Wands, The Sun, Knight of Wands, Death, Ten of Swords, Six of Cups, King of Wands, Five of Swords, and Eight of Swords ไพ่ทั้งหมดนี้จะมาบอกเล่าเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ของราศีพิจิกว่า ถ้าราศีพิจิกคนใดตกอยู่ในสภาพ ทุกข์ทรมานใจเมื่อได้เห็นพฤติกรรมแย่ๆของคนรัก สร้างความบั่นทอนจิตใจให้คุณ ตอนนี้คุณเหนื่อยล้า หมดเรี่ยวหมดแรง ไม่เข้มแข็งพอจะเผชิญสิ่งที่เห็น คุณแทบทรุดกายลงกับพื้นเหมือนคนสิ้นหวัง แล้วบอกตัวเองว่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามยถากรรมเถอะ ในเมื่อวันนี้คุณทำดีที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรจะให้คนรักแล้ว ถ้าเขาต้องการมากกว่านี้ก็เหมือนการรีดเลือดปูแล้วล่ะ แม้ว่าราศีพิจิกจะบอกว่าไม่มีอะไรให้คนรักแล้ว แต่เขาไม่คิดเช่นนั้นนะคะ คนรักคิดว่าคุณยังให้เขาได้อีกค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อาจเป็นเพราะพื้นฐานอุปนิสัยใจคอความเป็นตัวตนธาตุแท้ของเขายังไงล่ะคะ หากแต่ก่อนคุณเคยอยู่ในสถานะเป็นผู้นำให้คนรักได้พึ่งพาอาศัย เหมือนคุณเป็นต้นไม้ใหญ่ให้นกน้อย ได้พักพิงด้วยความอบอุ่นและสุขสบาย เขาจึงเคยตัว หรือแม้กระทั่งในเรื่องของจิตใจ บางทีคนรักอาจคิดว่า จิตใจคุณแข็งแกร่งประหนึ่งรถถังประจันบาน สะเทินน้ำสะเทินบก สามารถยืนหยัดเผชิญมหันตภัยได้ทุกรูปแบบ ดังนั้นเขาเลยลืมนึกไปว่า คุณก็เป็นคน มีเลือดมีเนื้อ มีหัวใจ เจ็บปวดเหมือนคนอื่นเช่นกัน พูดถึงการช่วยเหลือ ราศีพิจิกคิดว่า ถ้าเรายังอยู่ด้วยกัน หรือความสัมพันธ์เรายังดีเหมือนแต่ก่อน คุณก็ยินดีที่จะยื่นมือช่วยเหลือคนรักค่ะ ถึงไม่มีก็จะหามาให้ แต่ในตอนนี้มีปัญหาบาดหมางใจกันอยู่ หรืออาจถึงขั้นแยกกันแล้ว ดังนั้นคุณไม่ควรช่วยเหลือคนรัก ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยตัวเอง เมื่อคิดแบบนี้คุณจึงหยุด support หยุดช่วยเหลือคนรัก และคุณก็คาดหวังว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนิสัยคนรักได้ อยากให้เขารู้จักเกรงใจคุณบ้าง และปรับตัวให้ดีขึ้น ไพ่โรแมนติกทารอตพูดถึงปมปัญหาลึกลงไปในความสัมพันธ์ว่า ราศีพิจิกมักเจอความผิดหวังเสียใจอย่างรุนแรง ว่าด้วยทำคุณคนไม่ขึ้น คุณได้ไพ่ที่มีความหมายด้านลบรุนแรงที่สุดในตระกูลไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอต ซึ่งไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ถูกทรยศหักหลัง นี่คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรัก คุณเจ็บช้ำน้ำใจกับพฤติกรรมคนรักเสมอ เขามักแสดงพฤติกรรมเหมือนไม่เคยสำนึกบุญคุณ มีหนำซ้ำ เขายังขยันสร้างปัญหาให้คุณ คอยตามแก้ไข ตามล้าง ตามเช็ด แทนเขาอยู่ตลอดค่ะ สรุปสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของราศีพิจิก ในช่วงแรกอาจารย์พูดว่า ราศีพิจิกเหนื่อยหน่ายใจมาก จนแทบทรุดกายกองลงกับพื้น อาจารย์อยากให้ราศีพิจิกดูภาพไพ่โรแมนติกทารอตลำดับที่ 11 ไพ่ใบสุดท้าย จะเห็นจิตรกรวาดภาพเป็นหญิงสาวคนหนึ่งทรุดกายลงกับพื้น พนมมืออธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้า ให้ช่วยเธอหลุดพ้นปัญหารุมเร้าด้วยเถิด อย่างที่พูดไว้ในช่วงแรก คุณไม่มีอะไรจะให้คนรักอีกแล้ว ทุกวันนี้คุณคิดว่า คุณทำดีที่สุดแล้ว เขาไม่ควรมาร่ำร้องเรียกร้องอะไรจากคุณอีก อันที่จริงเขานั่นแหละควรสำนึก และตอบแทนบุญคุณ มันถึงจะถูก แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่เคยคิดได้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ Oracle The Romance Angels เพื่อรับคำแนะนำจากเทพคิวปิดเทพแห่งความรักนะคะ สุดท้ายเทพคิวปิดเทพแห่งความรัก มาแนะนำราศีพิจิกว่า Keep an open mind หมายความว่าราศีพิจิกและคนรัก มีพื้นฐานอุปนิสัยใจคอแตกต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ เหมือนมาจากดาวกันคนละดวง ซึ่งทั้งคู่ถูกหล่อหลอมและปลูกฝัง ให้มีทัศนคติมุมมอง มีไลฟ์สไตล์หรือมีวิถีชีวิตแตกต่างกัน ถ้าหากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วล่ะก็ เหมือนเลี้ยงปลาน้ำจืดกับปลาน้ำเค็มไว้ในอ่างเดียวกัน แน่นอนว่าทั้งคู่ต้องเปิดใจรับความเป็นตัวตนท่าแท้ของกันและกันเกือบทุกด้านให้ได้ ซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ชีวิตสุดโหดของราศีพิจิกเลยทีเดียวค่ะ คุณคิดหัวแทบจะระเบิดว่าจะเอาทฤษฎีไหนที่ทำให้คนที่แตกต่างกันสุดขั้วมาอยู่ด้วยกันได้ล่ะเนี่ย และอาจารย์เชื่อว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อาจสะท้อนให้ราศีพิจิกได้เข้าใจและรู้ซึ้งแล้วว่า ความรักและการมีเซ็กไม่ได้ช่วยให้เราอยู่ด้วยกันได้ แท้จริงแล้ว ถ้าจะอยู่ด้วยกันอย่างจริงจังแบบคู่ชีวิต ทั้งคู่ต้องคำนึงถึงการแชร์หรือการแบ่งปัน ทั้งคู่ควรมีน้ำใจต่อกัน เห็นอกเห็นใจกัน ให้เกียรติกัน และต้องเสียสละให้กัน สิ่งเหล่านี้ต่างหากจึงทำให้อยู่ร่วมกันได้ อีกทั้งยังต้องเปิดใจ รับรู้และเรียนรู้ พื้นฐานอุปนิสัยใจคอของกันและกันที่ต่างกันสุดขั้ว ด้วยความอดทนด้วยค่ะ เข้าทำนองบทกลอนของพระสุนทรโวหาร จากวรรณคดีพระอภัยมณีตอนสุดสาครกล่าวไว้ว่า แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ราศีพิจิกลองเอาความหมายไพ่ในเดือนตุลาคมนี้ ไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ราศีพิจิกคะ แล้วเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าพฤศจิกายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณชาวราศีพิจิกที่ให้ความสนใจ ติดต่อมาปรึกษาส่วนตัว อาจารย์ดีใจมากที่ได้รู้จัก ได้พูดคุยกับคุณผู้ชมทุกคนน่ารักมากค่ะ